พวงมาลัยที่ทำทั้งหมดนะครับเทรวมกันตรงนี้เพื่ออะไรครับ
แยกเป็นกองเป็นกองเพื่อแบ่งให้แต่ละชุมชน9ชุมชน
กองละประมาณ50
กว่านั้นนับดูก่อนครับเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ย60กว่าจริงด้วย
เป็นร้อย
103ชิ้น
ครับโอ้แน่นอนครับ103ชิ้นเปี้ยมากเลย
แต่อันนี้ 100อันนี้102
ถ้าใครไม่เชื่อนับดูครับเลยจะรู้เลย
โอ้ยอันนี้ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งก็เพิ่ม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 
ขาดหนึ่ง หลังจากที่เรากินข้าวกันจนอิ่มแล้วนะครับบางคนก็แวะไปงีบหลับนะครับนะแต่พวกเราไม่ใช่แบบนั้นต้องทำงาน
ให้ทันกับเวลาเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นงานยิ่งใหญ่แล้ว
ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่เรากำลังจะทำกันคืออะไรฮะ
พูดตามภาษาไทยคำว่าเราลมไฟนะลมควันลมไฟลมควันที่เขามาอะไรมาไผ่ไม่มาอะไรมาแขนเนี่ยปัจจัยมันจะหนักเด้
ครับ
ถ้าเราไม่มีการลมควันแล้วไม้ไผ่
มันเปาะ
มันจะเปราะมันจะหักมันจะลงไปเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราหลามควันนี้มันจะมีเป็นสปริงสปริงมันจะอ่อน
นี่รู้หมดแล้วงั้นพ่อลุยเลยฮะ
อ้าวจัดการเผา เอาแค่อย่างนี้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 
แค่นี้
เขาว่าลมควันลมฟันลมไฟ
อ๋อนี่ ง่ายๆอย่างนี้
อย่างนั้นก็เคยเอาหลายๆกันหลายๆคนช่วยกัน จับพลิกไปพลิกมาลมควันว่างั้น
โอ้ยร้อน
นี่แหละหนังหน้าไฟผมว่า
โอ้ย โหร้อนมากครับคุณผู้ชม
ทุกคนทำได้
โอ้ทำไม่ได้หรอกเนี่ยร้อน ร้อนมากเลย
ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วขอให้อย่างเดียวคือ ให้ยางไม้ไผ่ออกตัวนี้จะยางไม้ไผ่ตัวนี้ออกมานี่ มันจะเป็นแลกเกอร์ในตัวของมันเลยมันจะกันมอดกัน
นี่ งั้นเดี๋ยวตรงนี้นะครับ
ครับ
เผากันให้เรียบร้อยหลามกันให้เรียบร้อย
ครับ แล้วจะเอาไปโน่นเอาไปตรงโน้น
แล้วก็เอาไปทำตรงนู้นต่อโอเค
ครับ
หลังจากที่เราหลามตัวไม้ไผ่เรียบร้อยนะครับทิ้งให้มันเย็นลงหน่อยก็มาเริ่มทำกันตรงนี้และเข้ามาในศาลานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญไหมครับสำหรับงาน
ตัวนี้สำคัญมากครับผมถ้าเราทำอ่อนเวลาใส่ของเยอะแล้วมันจะอ่อนไปเลยมันจะไม่สวย
คือ อันนี้ก็คือไว้ทิ้งไว้อย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
แล้วพอใครมาชั้นหนึ่งเต็มปุ๊บชั้นสองง้างออกมา แขวนมันก็จะห้อยเองอ๋อโอเคอย่างเงี้ยเรียกเป็นเสาหรือเป็นซุ้มหรือเป็นอะไร
เสาต้นกระประพฤกษ์ครับ
เสาต้นกระประพฤกษ์นะครับทำไมต้องเป็นต้นกระประพฤกษ์
ครับผม อันนี้คือต้นกระประพฤกษ์คือเป็นต้นที่พี่น้องเขาแขวนของทาน
นี่คือพวงมาลัยที่ทำทั้งหมดนะครับเทรวมกันตรงนี้เพื่ออะไรครับ
แยกเป็นกองเป็นกองเพื่อแบ่งให้แต่ละชุมชน9ชุมชน
กองละประมาณ50
กว่านั้นนับดูก่อนครับเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ย60กว่าจริงด้วย
เป็นร้อย
103ชิ้น
ครับโอ้แน่นอนครับ103ชิ้นเปี้ยมากเลย
แต่อันนี้ 100อันนี้102
ถ้าใครไม่เชื่อนับดูครับเลยจะรู้เลย
โอ้ยอันนี้ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งก็เพิ่ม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 
ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งเอาอันนั้นมาเติมอันนี้104ครับ อันนี้103ไอ้อันนี้102เอา104มาเติม102ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมได้9กองแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปแจกให้ครบ
ใส่ถุงครับ
ทุกชุมชนเลย9ชุมชนไปลุยกันเลยครับ
เสื้อถุง